สวัสดีทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโตวันนี้เรามีเกมแนวจับจ้องมองผีกันมาอีกแล้ว นี่คือเกมที่มีชื่อว่า PROJECT OBSCURION นะครับ ก็คือเราต้องเล่นเหมือนกับพวก Observation แหละ ก็คือเราต้องนั่งมองดูความผิดปกติ และนี่เป็นเวอร์ชัน demo นะ ใช้ Unreal Engine ด้วย ค่อนข้างคาดหวังเลยว่าเกมนี้จะแตกต่างจากเกมอื่นทำดีกว่าเกมอื่น นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเล่นยังไง มันจะยากกว่าเกมอื่นไหม มันจะแตกต่างยังไงบ้าง เขาบอกว่าในช่วงแรก ๆ คุณจ้องมองไปก่อนจำให้ได้ แล้วหลังจากเสียงก้องเสียงแรกเนี่ยแปลว่ามี anomaly ปรากฏขึ้นแล้ว หลังจากนั้นก็ต้องหาให้เจอจนถึง6โมงเช้า ถ้าคุณอยู่จนถึง6โมงเช้าได้ คุณก็ชนะ อันนี้ก็กติกาทั่วไปของเกมแนวนี้ แต่มันอยู่ที่เนื้อในเว้ย ว่ามันจะเด็ดหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ไหนดู มีกี่ด่านเนี่ย Camera Mode Movable Camera Fix โอ้มีแบบกล้องขยับได้กับกล้องขยับไม่ได้ด้วยนะครับ Intruder มีผู้บุกรุกด้วยนะ โอ้โห โอ้โห แต่คือก็ยังมีด่านเดียวอยู่ก็คือ Police Station นะครับ มี 7 ห้อง เรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะแบบ สักแค่ไหนเชียว มา แค่ demo แค่ด่านแรก กล้องขยับได้ครับ แล้วกล้องแบบกึกกึกกักกักด้วยนะ หมุนได้สุดเลยนะ โอ้นี่ห้องตำรวจนะ ห้องผู้หมวด มีห้อง detective ห้องผู้หมวด ถามว่ากูจำอะไรได้ไหม hallway โอ้โห หมุนกล้องได้เยอะขนาดนี้กูตาย locker room เวลาเดินไปเรื่อยๆด้วยนะครับเนี่ย คุก โหตายแล้ว คือผมบอกเลยเกมนี้รายละเอียดเยอะกว่าเกมอื่น ด้วยความที่ภาพมันหมุนได้ด้วยเนี่ย ห้องเก็บศพก็มี กูจำอะไรไม่ได้เลย อ๋อมึงใช้จิ้มเอาเลยนะ เกมนี้ไม่ต้องมานั่งแบบตอบว่ามันคืออะไร แค่จิ้มเลยครับ แค่จิ้มว่ามีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มาแล้วครับ เสียงกองแรกกูกดหน้านี่ก่อนเลย มันเกิดขึ้นแล้วทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นวะ ชิบหาย โอ้ยังจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เอ๊ะ กูจะเจอสักอันไหมอ่ะทุกคน ช่วยด้วย ช่วยวัวด้วย โอ้ไม่รู้อ่ะเอ้ย หน้าต่างปิดป่ะไม่ใช่เหรอ ประตูเปิดเนี่ยอันนี้ชัวร์ นี่ไง เจอประตูมันขึ้นบอกเลยครับ ตู้ล็อกเกอร์ป่ะ อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วแก ชิปหาย เอ๊ะเมื่อกี้ ตู้เปิดปะ ไม่ใช่ด้วยเหรอ โอ้ my god แล้วกูจะอยู่ถึง6 โมงเช้าไหวเหรอเนี่ย เพิ่ง5 ทุ่มครึ่งเองนะทุกคน อุ้ยไฟดับปะเนี่ย พัดลม ไม่ใช่เหรอ ช่วยด้วย ช่วยวันด้วย ห้องนี้เปิดอยู่เหรอ โอ๊ย เสียงอะไรวะ เสียงคนเข้ามา เสียงกุ๊กกุ๊กกักกักอะไรไม่รู้ทุกคน เนี่ยเสียงทุบๆอะไรอ่ะ ใครทุบอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย เอ้ยกล้องกดลงได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหกูเพิ่งรู้ ตายห่าแล้วแม่งเอ้ย มันได้ทุกมุมเลยนี่ว่า โอ้มันเอาหัวโขกกำแพงอยู่ทุกคนโอ้โห ชิบหายแล้วกูไม่ได้ดูแบบมุมล่างเลยตั้งแต่แรก โอ้ย จบแล้วชีวิต นี่ขนาดเพลงไม่ได้บิวนะ แต่คือ too many anomaly นะครับ too many anomaly อะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย กูจะด้องแล้วล่ะ บุหรี่วะเนี่ย เอาเชี่ยอะไรบ้างวะ ไม่รู้เลยอะอะไรตู้เย็นในห้องเก็บศพ backpack ใน locker room กล่องใน locker room โอ้แต่เกมมันบอกเวลาเลยนะครับ ว่าเกิดตอนไหนบ้างครับ คือยังดีในเรื่องรายละเอียดเขาแบบเขาโน้ตให้เราหมด ซึ่งอันนี้ดีนะ ถ้าเทียบกับเกมอื่นนะไม่ได้บอกนะครับ จาก 6 อันผมเจอแค่ 2 อันน่ะ ผมขออีกทีนะ เกมมันตึงอยู่นะ เอาใหม่โอ้ยาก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 กูยังไม่ทันเมมอะไรในหัวกูเลย locker room เหรอวะรูปภาพ มีตู้เย็นด้วยนะ ตู้เย็น hallway ไม่มีเมื่อกี้ locker room อะเยอะ มีตู้เย็นใน locker room ด้วยเหรอ ตู้เปิดอยู่แล้ว2บาน ทิชชู่ กระเป๋ารองเท้า ผ้า ทิชชู่เต็มเลยในคุก 3 ม้วน Shooting range ไม่น่ามี mortuary เมื่อกี้มีตู้เย็นอยู่ ตู้เย็นอะไรวะ ตู้เย็นแถวไหนวะ คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ยังไม่มีเสียงถุงมือ 2 ศพ เก้าอี้โล่งๆ ต้นไม้ กรวย ขนม ยากมากที่กูจะอยู่จนถึง6 โมงมันเริ่มขึ้นแล้วครับ มีบางอย่าง happening แล้ว เอ๊ะ เก้าอี้ปะมันยาวๆวะ เสียงอะไรวะ กูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย ถุงมือ ศพ เอ็กซเรย์นานี่ไอห่า อันแรกกูก็หาไม่เจอแล้ว ช่วยด้วย <laughs> Help อะไรวะ โอ้ยเก้าอี้หายไปตัวหนึ่งนี่ไง ตู้นี้เปิดปะทิชชู่3ม้วนเหมือนเดิม หลอดไฟสองดวงปะวะ บางอย่างกูก็ยังไม่ได้จำเลยนะ เอาจริงนะ ถูกด้วยเว้ย เฮ้ย คอมพิวเตอร์คีย์บอร์ด เนี่ย ตรงนี้หายไปเมื่อกี้เนี้ย กล่องเนี่ย ยังดีว่าเกมนี้มันให้กดได้เรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรวะ อะไรหดวะ เกิดอะไรขึ้นวะ ช่วยด้วย คนดู คนดูบอกมึงช่วยตัวเองเถอะ กูยังจำอะไรไม่ได้เหมือนกัน สัญญาณกันไฟ นี่อะไรอ่ะ ชิบหาย เชือก เอ้า มันบอกว่าเยอะเกินไปอีกแล้วครับ อะไรเยอะไปวะ ประตู ไม่ใช่เหรอ เอ้า เชี่ยอะไรอ่ะ ในกรงขังมีแปรงสีฟันขึ้นมา ห้องเก็บศพมีประวัติหายไป ในห้องจ่าก็มีโฟลเดอร์หายไป ห้องล็อกเกอร์มีทิชชู่ม้วนเพิ่มขึ้นมา What the fuck แม่งเอาเรื่องว่ะ เอาใหม่ดิขออีกรอบดิ นี่กูต้องไปตามผู้ช่วยสินะ เกมเนี้ย แฟ้มหายเหรอห้องเนี้ย ไม่ มันคือห้องนี้ อ๋อ แฟ้มนี่หายไปเมื่อกี้นี้ หายไปทั้งปึ้งเลย เมื่อกี้โต๊ะโล่ง แล้วอะไรนะ locker room มีทิชชู่ขึ้นมา ทิชชู่ม้วนนี้เหรอที่หายไปเหรอ หรือยังไง หรือทิชชู่ม้วนนั้น ทิชชู่ไหนวะ แล้วแม่งมียาสีฟันหายไปเมื่อกี้เนี้ย ใครจะไปรู้วะ เล็กนิดเดียวดูดิ ไอ้เชี่ย แม่งเล่นกูแล้ว แล้วเมื่อกี้มันบอกว่าห้องเก็บศพ แฟ้มมันนี้หายครับ disease โอ้โห กูต้องก้มลงมาดูนี่ แม่งยากว่ะ โอเค โอเค ไม่ต้องหวังถึง6 โมงเช้าอ่ะ ถึงตี 3กูก็พอใจแล้ว เริ่มแล้วครับ เสียงกองเริ่มขึ้นแล้ว ท่านกำลังจะได้พบกับ ความวินาศสันตโล จับให้ได้ก่อนเลยว่าอะไรเกิดขึ้น ทิชชู่ กระเป๋าก็อยู่ที่เดิม แปรงสีฟันยาสีฟันอย่าให้กูรู้นะ ว่ารอบนี้มึงมาขยื่นอะไรไปหนีอีก Shooting range What แฟ้มยังอยู่ งานงอกอะเนี่ย อะไรหายไปวะ ชิต ชิ้นแรกก็บรรลัยแล้วทุกคน จริงเว้ย เฮ้ยเบอร์เกอร์ป่ะ นี่ไงเบอร์เกอร์มันโผล่ขึ้นมา เอาเว้ย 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 ผมเคยหาเจอสูงสุดแค่2ชิ้นนะครับ นี่อะไรอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ นี่อะไร นี่อะไรเหมือนอะไรหายไปเลยอะ อะไรวะ เก้าอี้ยังอยู่ ดับเพลิงหายปะ ไม่รู้เลย กล่องวะ หมวกอะ เฮ้ย แปรงสีฟันหาย รอบนี้มึงเจอกู กูเคยเห็นแล้วแปรงสีฟันหายไป มึงหลอกกูไม่ได้เว้ย แปรงสีฟันหายเว้ย ถังดับเพลิงยังอยู่ shooting range ป้ายอ่ะ มี ghost orb มี ghost orb ทุกคน ไอ้เหี้ยห้องเนี้ยแม่ง ทีเด็ดเลย แฟ้ม เมาส์คีย์บอร์ด โทรศัพท์ นี่ไง โอ้โห เอกสารนิดเดียวเนี่ยนะ แค่ปิ้นหายไปในซองเนี่ยนะ มึงเกินไปเปล่า แต่กูหาเจอว่ะ เอาว่ะ เชี่ย เกมแม่ง แก้วน้ำมีเหรอ มีอะไรหายไปจากโต๊ะปะเนี่ย ถังดับเพลิง ถังดับเพลิง <laughs> กูเออาถังดับเพลิงไว้ก่อน เอกสารนี่แปลกๆไม่แปลกหรอก ปกติเลย มีอะไร เอาอีกแล้วเหรอ Too many อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เอ้ย เดี๋ยวก่อนโห โอ้โห มันหายาก แต่มันแลกมาด้วยการกดได้เรื่อยๆ แต่คือกดก็ไม่เจออยู่ดีครับ สิ่งที่หายไปเมื่อกี้คือโทรศัพท์ตรงฮอลเวย์ฮะ ถังจากห้องเก็บศพครับ โน้ตบุ๊กจากคุก แล้วก็กรวย จากห้องยิงปืน ห้องยิงปืนมีกรวยด้วยเหรอวะ รอบสุดท้ายสำหรับ demo ถ้าไม่ได้เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะตามคนมาแก้แค้น ผมจะไปตามเจ้าแม่ที่จับผิด คนที่ชอบจับผิดคนอื่น กรวยเนี่ยนะ กรวยเนี่ยนะ แล้วในนี้บอกว่ามีถัง ถังอะไรหาย bucket bucket นี่เหรอ หรือ bucket นี่เหรอ แล้วเมื่อกี้อะไรในห้องนี้วะ เชี่ย โทรศัพท์หายไปทั้งตู้เมื่อกี้เราไม่เห็น ก็ถ้ามันหายไปเราก็ไม่รู้ไง ใช่ไหม ตึงอยู่อะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นี่มีของบนโต๊ะ5ชิ้นอยู่แล้ว เก้าอี้ 8ตัว โอเคมากูเริ่มจำรายละเอียดเพิ่มแล้ว อันนี้เก้าอี้3ถังขยะ1เก้าอี้4ถังขยะ1ของ3อย่าง โอเค ห้องนี้ยาก ห้องนี้ยากจริงๆเพราะของมันเยอะ เก้าอี้ไม้2ตัว เก้าอี้ไม้2เริ่มแล้วครับ ห้องนี้ก็ยาก อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไม่ใช่เหรอ มันเริ่มขึ้นแล้ว โทรศัพท์ยังอยู่ทุกคน1 3 4 5เก้าอี้8มันเริ่มขึ้นแล้ว It's happening เอ๊ะ เก้าอี้มีตัวเดียวอยู่แล้ว อะไรวะ ถังขยะเหลืองเหรอ อะไรวะ shooting range เก้าอี้2ตัว ถังดับเพลิง กลวย หมอน What กดมั่วได้เกมนี้ไม่น่ายาก ไม่ถ้าเรากดมั่วโดยไม่รู้มันยากครับ เพราะมันจะหาไม่เจอครับ มันยากเลยครับ ไอการกดมั่วมันเหมือนเล่นเกมอะไรนะ จับผิดแล้วเราไม่รู้อ่ะ มันก็หาไปมันหาไม่เจอเว้ย โดยเฉพาะเกมที่มี โอ้โห อะไรมึงเยอะขนาดนี้เหรอ แล้วผมรู้สึกว่าการกดมั่วมันเป็นการเพิ่ม anomaly ด้วยครับเนี่ย มันจบเร็วกว่าทุกรอบเลยเนี่ย จริง พอกดมั่วๆแล้วมันจบเร็วเลยอ่ะ ดูดิ มาถี่มากเลยอ่ะ กระดาษทิชชู่หายไปจากคุก ชามผลไม้หายไปจากห้องจ่า กล่องหายไปจาก hallway และเก้าอี้กลมหายไปจาก โอ้โห เอาเป็นว่า ไม่เจอ แล้วผมท้าให้ทุกคนไปเล่น เพราะนี่เป็น demo ใน Steam PROJECT OBSCURION ไม่ผ่าน แต่เดี๋ยวผมจะตามตัวแม่มา แล้วดูว่าไหวไหม สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นการชิมลางก่อนแล้วกันนะครับ ผมมองว่าเกมนี้มันก็หนึ่งเลยกราฟิกสวยกว่า เพราะว่าใช้ Unreal เนาะ แล้วก็มุมกล้องแม่งกว้างมาก มันขึ้นลงซ้ายขวาได้หมด ความน่ากลัวยังไม่เจอ เพราะว่าที่เจออันเดียวคือ Intruder หัวมาโขก แต่ผมว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างที่แบบน่ากลัวน่ากลัวแน่ๆ แต่เรายังไปไม่ถึงเพราะว่ามันยากจริงๆ ก็ยังไงถ้ายังอยากดูต่อคราวหน้าผมจะตามฟิลมาช่วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไปถึงคอนเทนต์ที่ลึกกว่านี้ แล้วคาดว่าตัวเต็มก็น่าจะมีหลายด่านด้วย นี่เพิ่งด่านแรกนะครับ แค่ด่านเดียวก็ตึงแล้วนะ คราวหน้าจะรอดไหมเดี๋ยวเรามาชมกันวันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ กับ PROJECT OBSCURION ผมจะต้องผ่านให้ได้สักทีหนึ่งนะ ไปแล้วสวัสดีครับ ไอ้เหี้ย